This baby, make it go crazy. They get crazy, they get crazy, they get crazy. Your mama, she gets crazy.
อันนี้ไม่ได้พูดปั่นนะอันนี้พูดจริง
โอ้โหดูรายจ่ายดิถึงล้านได้ไงอะ
ก็ก็พี่ถ้าสมมติมีดอกแพงลงมารอบเดียวเนี่ย สองแสนถึงไหม
โอ้ย
หูย พี่ สาระอุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้บ้านอยู่บ้า
เฮีย
เฮ้ยงานหยาบแล้ว โอ้โหที่นี่ก็ว่าว โอ้ไปอยู่ล่างอีกกูซื้อแสนห้านะครับ ขอตอบแทนกูหน่อยเถอะ
มันให้ มันให้พี่อยู่แล้วพี่ชาย ไม่ไหวพี่กูหรอก
เออกลับมาให้กูสิ
สวยพี่ สวยพี่เลิฟ
เฮียวายมาลงมาหน่อยดิเฮีย
สวยพี่เอาคูณห้าให้พี่กูดิเคลียร์พี่กูซื้อแสนห้าจริงไหมเนี่ย โอ้โหเฮียวายไปไหนหมดวะ
โอ้โหอยู่ข้างบนอีก
เอาให้พี่กูดิ
ตัวหนึ่ง
เอาให้พี่กูดิ
เฮ้ยไปไหนหมดเนี่ยห้าหมื่นแล้วเนี่ย
เออ พี่ลายสวยแล้วลายสวยแล้วพี่ใจเย็น โอ้โหไอ้เฮีย
โอ้
เออไอ้เฮียเท่าไหร่วะเนี่ย
เออมาหน่อย
โอ้สี่หมื่นนี่เฮียซื้อแสนห้า ฟื้นอยู่พี่ฟื้นอยู่พี่ชาย แสนสี่
ไปแก้อีกไหมอยู่เฮีย
ขาดทุนนิดเดียว ขาดทุนนิดเดียวพี่ไหวพี่ไหว พี่ไหว
กูมีกำลังใจแล้ว
พี่ไหวพี่ทำได้ พี่ชายกูไม่เคยแพ้ใคร โดยเฉพาะเรื่องการพนัน ใจเย็นพี่ค่อยๆใจเย็นพี่ สวย
เฮ้ยคุณสามแล้ว
ลายสวยมากสวยมาก แตกหนึ่งพี่
เฮ้ยอะไร
โอ้ลายขวาไปไหน
ฮะ
ลายขวาไปไหนหมดเอออุ้ยลั่นลั่นยาวพี่ดอกนี้มีแสนดอกนี้มีแสน
เออกำนัน แสนหกโอเคน้อง
หูยโคตรมาไอ้เหี้ย เพิ่มอีกสี่รอบพี่
โอเคน้องได้อยู่ได้อยู่
ห้า เป็นคูณเท่าไหร่วะห้าแปดเก้าสิบ ใช่ปะวะ
ขอวายเพิ่มอีก
คูณสามสิบปะอุ้ยลั่นพี่ลั่นยาวอย่างนี้ลั่น
วาย
อย่างนี้ลั่นลั่นเลย
มาเรียกกูคืนทุนเลย
อย่างนี้ลั่นยาวพี่แม่งไม่ไหวพี่กูแม้แต่นิดเดียว มันไม่ไหวพี่กูแม้แต่นิดเดียวไอ้เหี้ย
แต่มันมันมันพี่ชอบอย่างเงี้ยเพราะมันมันได้มันก็ได้เลยไง
ใช่พี่อุ้ย พี่ เผลอๆถึงร้านนะดิ
เพราะว่า
อันนี้ไม่ได้พูดปั่นนะอันนี้พูดจริง
โอ้โหดูรายจ่ายดิถึงล้านได้ไงอะ
ก็ก็พี่ถ้าสมมติมีดอกแพงลงมารอบเดียวเนี่ย สองแสนถึงไหม
โอ้ย
หูย พี่ สาระอุ้ย
อุ้ย ไอ้เหี้ยไอ้บ้านอยู่บ้า
เฮีย
เฮ้ยงานหยาบแล้ว โทรหาเพื่อนพี่ดีโทรหาเพื่อนพี่ดี
แป๊บนึงพี่
โทรหาเพื่อนพี่ด่วน
เขาอยู่ในเมืองหรือเปล่า
โทรหาเพื่อนพี่ด่วนเลย
แป๊บนึงพี่ เฉลิมพล โทรให้ โทรอยู่ ถึงร้านแล้วนี่พี่ เผลอๆมีสองร้านด้วย
เฮ้ยโทรหาเฉลิมก่อน
โทรอยู่ ไม่รับ
โทรไม่ไม่ ไอ้เหี้ย ถอนได้เลยเนี่ยไม่เล่นแล้วเนี่ย
มันให้พี่ถอนแค่แสนเดียว ไม่รับพี่ตัดสายอะ เปิดหูดิส เปิดหูดิส
ก็บอกว่า
พี่
มึงดู
แตกล้านพี่
ไหน
กูแตก
แตกล้าน
กูวัดเลยอ่ะ
ดอกเนี้ยมีแน่ๆผมให้เลยประมาณโอ้โหสองแสนห้า
โห
โอ้โห ลงแต่ตัวกากก็ได้ดอกเป็นแสนนะพี่ดอกเป็นแสนเรื่อยๆอ่ะ ลั่นดอกนี้ลั่น เอาไปอีกสองอุ้ย
เพื่อนกูแตกล้าน
อุ้ย เฮียล้านสอง
เพื่อนกูถอนนะ กูถอนเลย เพื่อน หนึ่งสองสามสี่
เฮีย ขนลุกเลยเฮีย ไม่กูกูไม่ได้ว่าอะไรนะไอยูซี่ไม่ใช่มึงถอนไหมนี่
เออ
ไม่ไม่ให้ถอนก็ต้องถอนแล้วว่ะไอ้เหี้ยมึงดูกูอ่ะ
<laughs>
ไม่กูพูดจริงนะเนี่ยมันจะไม่ให้
In New York they get crazy. Atlanta they get crazy. In London they get crazy. In Paris they get crazy. In Rome they get crazy. Ibiza they get crazy. In Trini they get crazy. Jamaica they get